ว้าวเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเราอยู่กับแก๊งแคร์แบร์ <laughs> อ่าเราเอามา test เลยนะครับ เราคือแคร์แบร์สีเขียว
เราคือแคร์แบร์สีเขียว
เฮ้ยพูดตามได้ด้วย
เอ้ยพูดตามได้ด้วย
เฮ้ยหยุดเลยนะไม่ต้องพูดตามเลย
ไม่ต้องพูดตามเลย
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
อ้าวเอาอีกแกพูดตามอีกแก
เอาอีกแกพูดตามอีกแก
เฮ้ยอย่ากวน เดี๋ยวเรียกพวกก่อน เราคือแคร์แบร์สีฟ้า
เราคือแคร์แบร์สีฟ้า เราคือแคร์แบร์สีฟ้า
เออเฮ้ยเฮ้ยมั่วกันไม่ใหญ่แล้วเนี่ย เราคือแคร์แบร์สีชมพู
เราคือแคร์แบร์สีชมพู
เราตัวนี้คือสีขาวนะจ๊ะ
เราตัวนี้คือสีขาวนะจ๊ะเราตัวนี้คือสีขาวนะจ๊ะ
แล้วนี่ก็คือสีน้ำเงิน
แล้วนี่ก็คือสีน้ำเงิน
โอ้โยโย่
โอ้โยโย่
อ่าแล้วก็มันสามารถเต้นได้ด้วยกดกดตรงเท้ามันเนี้ยนี่มีเพลงครับมีเพลง นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ พักก็ได้ ถอยเซเตอร์ท็อปแบบชนถอย โอเคแล้วเจอกันใหม่บายบาย